ตอนนี้เราก็จะมาสร้าง Layer Combination สำหรับรูปตัดสถาปัตย์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างในรูปตัด AA แล้วกัน ก็เลือกรูปตัด AA แล้วก็คลิกขวา Open นะครับ นี่คือสภาพปัจจุบันรูปตัดที่มันโชว์อยู่นะครับ ซึ่งองค์ประกอบที่ขาดไปก็คือตรงส่วนของคาน โครงสร้างหลังคา และก็หลังคานะครับ และองค์ประกอบทั้ง 3 ตะเกียเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ layer ไหนนะ มันก็พอจะมีวิธีการดูอยู่นะครับ วิธีการก็คือมาที่หัวข้อ Document เลือก Layer มาที่ Layer Extra แล้วเลือกคำสั่งนี้ครับ Show Hide Layer Toggle นะครับ หรือกด Shortcut Alternate H ก็ได้นะ ก็จะโชว์ Layer ที่ถูกซ่อนอยู่นะครับ ก็จะมีตรงส่วน Footing เนี่ยก็อยู่ใน Layer ST Concrete Footing ถัดมาก็คือคานนะ คลิกที่คาน ST Concrete Beam ถัดมาสุขภัณฑ์ ก็คลิกที่สุขภัณฑ์อยู่ Layer AR WC Kitchen Figure ถัดมาก็เป็นส่วนของฝ้าเพดาน อยู่ Layer AR Ceiling โครงสร้างหลังคาอยู่ Layer ST Steel Rafter แล้วก็สุดท้ายก็คือหลังคานะครับ Layer AR Roof ให้จำ Layer ที่เราพูดถึงกันตะกี้นี้ให้ได้นะครับ เรามาที่คำสั่ง Document Layer Layer Extra แล้วเลือกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะสร้าง Layer Combination ของมันนะ Ctrl L เราคลิก New มุมซ้ายล่างตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ตั้งชื่อง่ายๆแหละ 00B-AR Section กดโอเค ทีนี้เราก็จำได้อยู่ใช่ไหมครับว่ามันมี layer อะไรบ้างที่ถูกปิดอยู่นะ เราก็ไปเปิดให้หมดเลยนะครับ ก็เริ่มจากตรงส่วนหลังคานะครับ ก็เปิดดวงตาไปตามด้วย WC Kitchen ฝ้าเพดาน แล้วก็ส่วนโครงสร้างของคาน footing เสาเข็มด้วยก็ได้ จากนั้น Layer Combination ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะ เรากดอัปเดตเลย กดโอเคดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ Layer Combination ของรูปตัดงานสถาปัตย์แล้วนะ คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานมันบ้าง สมมุติว่าตอนนี้ผมกดให้ซ่อน layer บาง layer เนี่ยมันโชว์เป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะกลับมารูปตัดสถาปัตย์เนี่ย เราก็มาคลิกที่แถบเครื่องมือ Layer Combination แล้วเลือกตัวที่เราสร้างตะกี้นี้นะครับ ก็คือ 00 BAR Section มันก็จะกลับมาเป็นรูปตัดสถาปัตย์ตามที่เราต้องการแล้วนะ